สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมเด้อครับผม มื้อนี้พาพี่น้องออกมาหาแนวอยู่แนวกินคือเก่าครับ เลิกงานมาค่ำๆครับพี่น้อง นี่ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งครับผม ใกล้สิทุ่มหนึ่งแล้ว เปลี่ยนแนวครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ใส่เบ็ดครับผม พาพี่น้องมาใส่ไซซิ่งเด้อครับผม มาลองเบิ่งครับพี่น้อง อยากกินกุ้งเต้นครับพี่น้อง ก็เลยว่า ลองเอาไซซิ่งมาเสียบเบิ่งกันนะ สิบ่พอได้ก้อยได้ตำอยู่บ่ครับพี่น้อง ครับได้ตุ้มมาสองหลังครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นตุ้มวงกลม สิมาลองเบิ่งครับพี่น้อง สำหรับเหยื่อก็สิเป็นเหยื่อหัวอาหารปลาดุกนะครับ มาลองเบิ่งก่อนครับ หาเทียมันเข้าผมก็สิได้เฮ็ดเหยื่อแบบแบบโบราณไหมครับพี่น้อง เหยื่อแบบสมัยก่อนที่เพิ่นใส่นะครับ ใส่พวกปลาแดกพวกข้าวเหนียวนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเหยื่อหัวอาหารมาลองเบิ่งก่อนครับพี่น้อง หาเทียมันหมานนะครับ หาเทียมันเข้า สิพอได้ตำบ่ครับพี่น้อง พอได้ก้อยบ่ สำหรับบั้งไซผมก็สิเป็นนี่แหละครับพี่น้อง ง่ายๆครับผม บั้งขวดน้ำครับ ของง่ายๆ ของบ่ได้ลงทุนอิหยังหลายครับพี่น้อง ของหาได้นำบ้านเฮาล่ะครับผม มาเจาะรูครับ รอบๆ แล้วก็เหลาไม้มาเสียบเลยครับพี่น้อง เหยื่อหัวอาหารปลาดุกเนาะครับเนาะ บั้งแบบนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งเด้อครับพี่น้อง ก็คือมันบ่ได้ลงทุนอิหยังหลายเนาะครับพี่น้องเนาะ บ่ได้ใช้ต้นทุนอิหยังหลาย แล้วก็ ผมว่ามันเข้าดีเด้อครับพี่น้อง เข้าดีกว่าแบบเป็นตุ้มนะครับเนาะ อืม จั่งไปลองเบิ่งนำกันนะครับพี่น้องเนาะ แบบสมัยเก่าครับผม ลองแบบย้อนยุคจักหน่อยครับพี่น้อง ผมมักแบบนี้ครับ ไปครับพี่น้อง นี่แหละครับ เป็นหนองน้อยๆครับพี่น้อง ร่องน้ำน้อยๆไปนี่ครับผม จักสิมีกุ้งบ่เด้อครับพี่น้อง <laughs> ยังบ่ทันได้รู้เลยครับผม จั่งไปเบิ่งนำกันนะครับพี่น้องเนาะ ถ้าบ่หมานก็ถือว่ามาลองเบิ่งครับผม โอ้ เสียงปลาไหมครับพี่น้อง พี่น้องได้ยินบ่ครับ ไปครับพี่น้อง เสียบเลยครับผม เดี๋ยวผมสิมีเทคนิคบอกครับ วิธีการเสียบง่ายๆครับพี่น้อง เออ ผมว่าเข้าดีแน่นอนครับผม เลยไปเลยเนาะ ซอยเป็นกำลังใจคือเก่าเด้อครับผม มื้อนี้บ่ได้ใส่เบ็ดเลยครับ บ่ได้มีเวลาหาเหยื่อแล้วครับพี่น้อง คิดจะกินกุ้งครับพี่น้อง ลองใส่กุ้งเบิ่งกันนะ ซั่นดอก สำหรับเทคนิควิธีการใส่เนาะครับพี่น้องเนาะ มันก็มีคือกันเด้อครับผม บ่แม่นว่าเสียบลงไปแล้วก็แล้วเนาะครับ สำหรับผมนี่ ตัวบั้งนี่ผมสิหันทางข้างเด้อครับพี่น้อง หันทางข้าง แล้วก็น้ำนี่พยายามอย่าให้มันขุ่นนะครับ เสียบลงไปเลย เอามือลูบหน้าจักหน่อยครับ ให้หน้าบั้งไม้นี่ไป ให้หน้าขวดน้ำนี่ไปจุกับพื้นดินพอดีนะครับพี่น้องเด้อ อ่า ประมาณนี้แหละครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง เบิ่งไกลๆเลยนี่ประมาณนี้แล้วครับพี่น้องเด้อ อ่าแบบนี้ครับผม โอ้แหนนี่หลายๆครับพี่น้องบ้านพี่น้องเอื้อนแหนยังครับนี่ กินกับตำบักหุ่งแซ่บเด้อครับผม ไปครับพี่น้องใส่น้ำกันต่อเรื่อยๆครับผม สำหรับกระบอกน้ำนี่บ้องบังผมเอื้อนบังเนาะครับพี่น้องเนาะง่ายๆผมเอามาประมาณสามสิบเด้อครับพี่น้อง ฝั่งน้องก็จะชั่นจังน้อยครับผม ลำบากจังน้อย พยายาม ผมก็สิว่าใส่ลงลึกเด้อครับพี่น้อง เพราะว่ากุ้งตอนกลางคืนนี่เขาจะขึ้นมากินสูงนะครับ ขึ้นมาหากินข้างฝั่งครับ อ่าง่ายๆ นะครับพี่น้องเสียบหลังต่อไปครับผม หาอยู่หากินครับพี่น้องแบบอีสานครับผม ไม้ก็จะหกจักหน่อยครับผม เบิ่งเขาทางนี้เพิ่นกำลังสิได้เกี่ยวเลยที่ครับพี่น้อง เหลืองแล้วครับเขาหน้าปังเพิ่นเนาะครับ มาแบบรีบๆค่ำๆครับพี่น้อง น้องน้อยครับผม แอบจักหน่อย หนาหนาครับปวด ต่อครับผม การหาอยู่หากินแบบ อีสานนะครับพี่น้องวิถีชีวิต พื้นบ้านครับผม นะได้อันใดก็กินอันนั้นเด้อครับพี่น้องเฮ้ย มันจุจักหน่อย ขนาดบ่จุดินมันสิบ่ใครถือเด้ครับพี่น้อง ขนาดมองขอบข้างล่างนี่เนาะครับเนาะ ไปใส่น้ำกันอีกครับผมโอ้ไม้ก็หกอีดีครับพี่น้องมึงเนี่ย หญ้าจังได๋มาโคตรแท้ หกอีหลีครับ มีกุ้งเขาให้พ่อตัวบ่เนาะพี่น้องครับผม กระผือครับผม แต่ก่อนนี่ผมมาใส่ประจำเด้อครับพี่น้องนี่ เอาขึ้นมากินเอง ประมาณนั้นเด้อครับพี่น้องเด้อ พอได้ก้อยบ่พี่น้องครับ <coughs> กุ้งเข้าให้บ่เนาะครับพี่น้อง ลองเบิ่ง หกครับผม ใส่เลยหลังสองหลังสามหลังครับพี่น้อง <laughs> หกมันหกกดครับ เบิ่งแล้วมีกุ้งเขาดอกมันหกหลาย กุ้งเขาให้เด้อคันหก หาอยู่หากินเด้อ ที่เจ้าทางเอ้ย นี่ก็ใส่ได้จักหลังดอกครับพี่น้องอีกสามหลังสี่หลัง อันนี้ มันเป็น จังซี่ผมก็สิใส่ไว้นี่แหล้วครับพี่น้องท่าเรือนี่ครับผม อันนี้มีท่าเรือ พี่น้องเพิ่นมาจอดหาปลาเนาะครับ ผู้เพิ่นมาใส่มองใส่ด่าง วิธีการกางง่ายๆครับพี่น้อง ตุ้มตัวนี้ ดึงมาปั๊บ หลุดซิปเลยครับบัด นะ เรียบร้อย ประมาณนี้ครับพี่น้อง จบแล้วครับ อ่ะ ใส่เลยครับบัด ใส่แบบนี้ละ เด้อ ปู่เอ้ย แม่ย่านางเอ้ย ลูกหลานขอความเฮือนะเด้อ หลานมาใส่ อัน ตุ่มปลา ตุ่มกุ้ง หลานมันหมานนี่เด้อ เรียบร้อยครับพี่น้อง เอาครั้งที่สอง ใส่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ พื้นที่บ่หลาย มีกุ้งเข้าให้บ่พี่น้องครับ ก็เรียบร้อยแล้วเด้อครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละครับผม หมานบ่หมานมื้อเช้ายังมาเบิ่งนำกันทีเดียวนะพี่น้องนะครับผม มาลองเบิ่งครับ หมายบางหันหกโพดครับ ผมใส่บั้งได้ประมาณสิบกว่าบั้งครับพี่น้อง ใส่ได้บ่ถึงครึ่งเลยครับ หกแฮงผมก็เลยถอยเลยครับ บ่อยากบุปานใด มันอันตรายนะครับพี่น้องเนาะ มันกลางค่ำกลางคืนนำ ไปครับพี่น้องครับผม ผมสิขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับพี่น้องเด้อบัดนี้ มื้อเช้าเฮาจั่งมาพ้อกันทีเดียวตอนยามครับผม สิหมานบ่หมานครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้าๆเด้อครับพี่น้อง พาพี่น้องมายามไซซิ่งครับผม มายามกุ้งนำกันเด้อครับพี่น้อง ยามมื้อเช้าครับผม ประมาณหกโมงเช้าแล้วเด้อพี่น้องครับผมนี่ อากาศครึมๆครับมื้อนี้ ฝนตกรินๆนะครับ ฟังหันก็ได้ มาเบิ่งครับพี่น้อง สิได้กุ้งจักตัวบ่มื้อนี้ สิหมานบ่ พอได้ตำได้ก้อยบ่ครับพี่น้อง <laughs> พอได้กินง่ายบ่ครับผม นะครับพี่น้องมาลุ้นนำกันครับผม กุ้งเข้าให้บ่ครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ มาเบิ่ง อู้ เข้าดีเด้ครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ มีแต่กุ้งเลยเด้อครับนี่ผมนี่ โอ้ เบิ่งนี่ครับ โอ้ เข้าดีอยู่ครับพี่น้อง เข้าดีอยู่ กุ้งมีตัวงามเลยครับผม นี่นะครับพี่น้อง ถือว่าถืกดีอยู่เด้ครับนี่ บ่ต่ำกว่าสามสิบล่ะครับนี่ <laughs> อืม โอ้ย เจ้ากุ้งฝอยทั้งนั้นนะครับพี่น้อง ไปไปครับผม ลุ้นหลังต่อไปนำกันครับผม เอาหมาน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  เดี๋ยวผมจะเก็บใส่สอบด้วยครับพี่น้อง จะไปเทบ้านทีเดียวครับผม เอาบ่เสียเวลานะครับเนาะ ดูหลังที่สองครับ มาดูหลังที่สอง อึ๊บ <coughs> ทางกระชันนะครับพี่น้อง ขอบหนองนี่ อึ๊บ นั่น โอ้ เข้าดีครับพี่น้อง เข้าดีครับผม เบิ่งไง พี่น้องจะว่าขอนก้นขวดเลยครับผม อืม มันก็เข้าดีกันตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้เฮ็ดเป็นเหยื่อสูตรโบราณมาลองใส่เบิ่งนำครับ เข้าบ่ โอ้ หัวอาหารนี่เข้าดี กุ้งนี่ตัวงามเลยครับพี่น้อง โอ้ ได้การแล้วครับผม ไป ไปอีกครับพี่น้องบัด การได้การ อ่า จุดนี้ครับพี่น้อง หลังนี้มันอยากหกจักหน่อย แต่ก็ได้การอยู่ครับ นะ เก็บ ไป ลุ้นนำกันอีกครับ เบิ่งนำกันต่อ คือผมได้ใส่ประมาณสิบกว่าหลังครับ บ่ถึงสิบหลังดอกมั้ง หกแฮงครับคนเนาะพี่น้อง ผมก็เลยบ่ใส่เลย ผมบ่อยากไปหมุน ฝั่งทางนั้นเห็นหกคักครับ เบิ่งหลังนี้นำกันครับผม สิดึงขึ้นให้เบิ่ง เพียวๆเลย กุ้งนะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ อู้ มีแต่กุ้งเด้อครับนี่ อืม ได้การแล้วครับพี่น้อง ได้การแล้ว เอ้า ก้อยแล้วครับพี่น้อง เฮามื้อนี้ก็ก้อยแล้ว อืม ไปครับผม เก็บก่อนครับพี่น้อง หลังนี้เป็นไง คือหก นี่หมอหกหกเลยหลังนี้ คือคือเก่าครับพี่น้อง โอ้ ถืกดีครับ โอ้ ได้การอยู่ครับผม เดี๋ยวน้ำออกจักหน่อยนะครับเนาะ หัวอาหารยังบ่ทันได้ละลายหมด อืม เห็นไหมครับพี่น้องเบิ่งเนี่ย แต่ว่าขอนก้นขวดด้วยครับนี่ถือดีด้วยครับนี่ สูตรโบราณก็บ่ธรรมดานะครับเนาะ ไปเบิ่งอีก ทำสิอยู่สิกินนี่พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับพี่น้อง พอได้ตำได้ก้อยอยู่ หลังนี้ก็ นั่นน่ะเห็นบ่ครับพี่น้อง ถือดีอยู่เด้ครับผม กินสดๆอยู่ครับนั่นนะ <laughs> โอ้ยจัดการแล้วครับบัดนี้เบิ่งนำกันอีกครับพี่น้องมันจะมีอีก เบิ่งหลังนี้ละเอา คือผมพี่น้องเห็นบ่ครับมีแต่กุ้งเลยเด้ครับนี่นะ โอ้สมว่าก้นขอนก้นถังเด้ครับพี่น้อง ดีครับเขาดี บอกน้ำกับเขาดีคือกัน <laughs> เบิ่งหลังนี้ต่อครับผม เอาให้บ่หลังนี้ อื้อโอ้ผมครับพี่น้องเบิ่งนะครับ ย่อเล็กน้อย นั่น นะครับพี่น้องมาเบิ่งอีกสองหลังอยู่ท่าเรือนี่ครับ ถือให้บ่ นางเอ้ยลันขอขวมเฮือได้เด้อ นิดเนาะพี่น้องครับผมมันให้บ่อันเป็นตุ่ม ปึ๊บ ถืออยู่ครับพี่น้องโอ้ กุ้งก็ตัวงามอยู่ตัวบ่บ่หลายปานใดครับ ประมาณสิบกว่าตัวนะครับ เนาะ เป็นหยัง อืม เบิ่งมันหลังนี้นำ เอ้า ปลาอิหยังนะ ปลาอิหยังเข้าครับพี่น้อง กุ้งบ่เข้าปลาเข้าแทนครับ อีปลาอิหยังคือเป็นตัวจั่งซี้ บ่เคยเห็นจักเที่ย
ครับพี่น้องปลาอิหยังครับ สิคือปลาขาวนะครับแต่ว่า คือปลาขาวแต่ว่ามีลายเลยครับพี่น้อง นั่น เขาหลายตัวอยู่เด้ครับเป็นสิบพู้นเดะครับ โอ้ปลาอิหยังน้อบ่เคยเห็นจักเที่ยเดะครับ เอ้าเดี๋ยวสิปล่อยคืนครับผม
ครับพี่น้องครับผม เอามา เทกุ้งใส่ถังเบิ่งนำกันครับผม ได้พอก้อยบ่ครับพี่น้อง ที่สองครับพี่น้อง สาม สี่ นี่
ประมาณนี้แหละครับพี่น้องนี่เห็นบ่ครับ ได้ใส่ประมาณสิบบังเด้อครับพี่น้อง บ่ได้ใส่หลายครับผม มีที่ใส่นะครับตอนนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องได้ก้อยอยู่ครับเบิ่งตัวกุ้งครับผม เขาดีอยู่เด้ครับ ถือว่าได้หลายเติบครับพี่น้อง ได้เมนูตอนเช้าเลยครับผม ตำใส่บักกอกนะครับพี่น้องเนาะนี่ โอ้พี่น้องเบิ่งกุ้งตัวนี้ครับผม นี่ครับ โอ้ ได้ก้อยพอดีครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยว คลิปนี้ผมสิขอฝากพี่น้องไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผมเด้อ จังพบพ้อกันใหม่คลิปต่อไปเนาะครับเนาะ ผมจะไปหาอยู่หากินแนวใดเด้อครับพี่น้อง ไปครับผมขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ